ทุกคนว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมันสามารถทำกันได้ง่ายๆไหม กับบางอย่างอ่ะก็ต้องใช้ความพยายามมากๆในการเปิดใจที่จะเปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนมาใช้มือถือจอพับ มีใครเคยทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วหมดไฟบ้างไหม มันเหมือนปลาที่อยู่ในตู้เลยเนาะ ไปที่เดิมๆ กิจวัตรประจำวันแบบเดิมๆ ใช้ของเดิมๆ แต่พอคิดว่าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงทีละอย่าง มันก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะเอาจริงๆ เราไม่เคยใช้มือถือ Samsung มาก่อนเลย และนี่คือการเปลี่ยนมือถือในรอบ 7 ปีของเราได้แหละ ทุกอย่างมันก็เลยดูใหม่สำหรับเราไปหมดเลย แต่ถ้าใครอยากหาข้อมูลในนี้ก็ต้องขอโทษไว้ก่อน เพราะเอาจริงๆ เราก็มือใหม่มากๆ ทำได้แต่มาเล่าประสบการณ์ครั้งแรกของเรา และสิ่งที่เราได้ใช้จริงๆ บน Galaxy Z Flip 7 ละกัน ขอเปิดที่ประเด็นแรกก่อนละกัน ใช้มือถือจอพับก็ต้องกังวลเรื่องรอยพับเป็นธรรมดา เราเคยไปลองเล่น Flip รุ่นก่อนๆมาแล้วจำได้ว่าตรงกลางจอที่มันเป็นรอยพับเวลาเราทัชแล้วเราเหมือนสะดุดหลุมอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา แต่กับรุ่นเนี้ยมันไม่เป็นแล้ว เพราะว่าเขาเกือบจะเรียบเสมอไปกับตัวจอเลยทำให้เวลาเราทัชแทบไม่รู้สึกสะดุดอะไรเลย แล้วก็จอนอกเนี่ยเหมือนจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าขอบจอเขาบางลง ตัวเครื่องเวลาพับก็บางลง น้ำหนักเบามากอยู่ที่ 187 กรัม แล้วก็มีลูกเล่นให้เราปรับใช้หน้าจอได้ด้วย อันนี้คือน่ารักมาก หรือเราจะเลือกใส่เป็นวิดีโอของเราก็ได้นะ แล้วก็เลือกตัดวิดีโอ crop ภาพวิดีโอเอาได้เลย เรารู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคเล็กๆ ที่ทำให้มือถือเครื่องนี้เป็นตัวเรามากที่สุด และที่สำคัญก็คือเขาเล่นได้ทุกแอปบนจอนอกแล้ว เราว่ามันสะดวกดีนะ ไม่รู้สิ การหยิบ Flip 7 มันให้ความ nostalgia อะไรบางอย่างกับเรานะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆ เราเคยจินตนาการว่าถ้ามันมีมือถือที่มันมีลักษณะคล้ายๆเกมบอย แล้วมันมีจอที่เราสามารถใช้งานข้างนอกได้จริงก็คงจะดี จนถึงตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆ แถมเรายังเล่น 2 แอปพร้อมกันได้ด้วยนะ แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เราเปิดฝาพับออกมา เราก็ได้ความหน้าจอใหญ่สะใจ เป็นขนาดจอกว้าง 6.9 นิ้วทำให้เวลาเราดูหนังหรือเล่นเกมเนี่ยก็สบายมากๆเลย สำหรับเรากล้องแทบจะเป็นหนึ่งในอวัยวะของเราไปแล้ว บน Z Flip 7 เขาให้กล้องหลังมา 2 ตัว ก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ Wide จะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ซึ่งการที่มันมีจอนอกอะเท่ากับว่าเวลาเราใช้กล้องหลังเราก็จะเห็นตัวเองไปด้วย เขาเรียกสิ่งนี้ว่า Dual Preview เวลาที่เราให้เพื่อนถ่ายรูปให้เนี่ยเราสามารถกดตรงนี้เพื่อให้หน้าจอมันสะท้อนไปที่จอนอก คนที่ถูกถ่ายก็จะรู้ว่า compose ที่เรายืนเป็นแบบไหน ไม่ต้องใช้รีโมทกดถ่ายแค่ยกมือขึ้นมา 5 นิ้วเขาก็จะนับถอยหลังให้เราในการถ่าย อีกอย่างคือเราสามารถถ่าย portrait ได้โดยที่เขาจะมี skin tone สมจริงให้ปรับเป็นสี natural กับสี warm แล้วเขาก็จะมีฟิลเตอร์สีสวยๆให้เราได้ปรับด้วยนะ บอกเลยว่าปรับได้ละเอียดมากๆ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Flex Cam ค่ะ มันทำให้เราไม่ต้องถือกล้องเราสามารถตั้งกล้องไว้ตรงไหนก็ได้ ปรับองศาได้ตามใจเราเลย ซึ่ง Flex Cam เขาก็จะซูม auto ตามวัตถุให้เรา หรือเรียกง่ายๆก็คือเขาจะจัด compose ให้เราตามที่เหมาะสมนั่นเอง แล้วที่บอกว่าตั้งตรงไหนก็ได้อะมันคือตรงไหนก็ได้จริงๆนะ เพราะว่ามันเหมาะกับ Gen Z ที่ชอบถ่ายรูปมุมแปลกๆนะ เพราะว่าด้วยความที่มือถือมันเล็กเนี่ย มันสามารถเอาไปตั้งในที่ที่มือถือใหญ่ๆทำไม่ได้ อยากรู้ใช่ไหมว่ามันแปลกได้ขนาดไหน ไปดูเลย ได้รูปมุมแปลกๆแล้วก็ต้องมาแต่งรูปแบบ Gen Z กัน ทำง่ายๆไม่ต้องใช้แอปอะไรแค่เข้าไปที่แกลเลอรี่แล้วก็ touch ที่ตัววัตถุที่เราต้องการ เขาก็จะ die cut ออกมาเป็น PNG แล้วเราก็สามารถเอารูปนั้นไปวางในรูปอื่นๆได้ทีนี้เราก็จะได้รูปสไตล์
ทีนี้
Gen Z แล้วค่ะ สำหรับงานวิดีโอเวลาเราใช้ถ่ายวิดีโอเราก็สามารถถือด้วยมือเดียวได้ แล้วก็สามารถซูมได้นิ่งแล้วก็ smooth มากๆด้วย เอาจริงๆ พอจับมือถือแบบนี้แล้วมันเหมือนย้อนกลับไปใช้กล้องวิดีโอเก่าๆเลยเนาะ สิ่งที่คนส่วนมากอาจจะไม่ค่อยพูดถึง แต่ว่าเราอยากพูดเรื่องนี้มากๆเลย นั่นก็คือเทคโนโลยีไฟล์ 10 บิต คือสายวิดีโอแบบเราอะบางทีก็ไม่อยากพกกล้องตัวใหญ่ๆ เพื่อออกไปถ่ายเนาะ บางทีก็อยากจะได้กล้องตัวเล็กๆ หรือว่าใช้กล้องมือถือ แต่เวลาใช้กล้องมือถือถ่ายแล้วเอามารวมกับฟุตที่ใช้กล้องใหญ่อะมันดูขัดกันมากๆเลยทุกคนเคยเห็นวิดีโอที่มันเป็นสีซีดๆเทาๆแบบนี้ไหม อันนี้คือเขาเรียกว่าไฟล์ Log ซึ่งไฟล์ Log ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในกล้องใหญ่ๆ เพราะว่าเขาจะใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ ข้อดีของการถ่ายไฟล์ Log ก็คือมันไม่ผ่านการปรับแต่งปรุงแต่งสีใดๆเข้าไปเลย ทำให้เราสามารถเก็บแสงเงา contrast แล้วก็สีได้ดี ซึ่งการที่มีไฟล์ 10 บิตเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเก็บสีได้พันล้านสีมาไว้ในเฟรมเดียว ทำให้เรายืดหยุ่นมากในการนำภาพหรือวิดีโอไปทำต่อ ซึ่งการที่
ซึ่ง
Z Flip 7 เนี่ยเขาใส่วิดีโอไฟล์ Log กับสี 10 บิตมาให้เนี่ยคือสัญญาณที่ดีว่าการเกรดสีหรืองานระดับมืออาชีพกำลังจะเข้าใกล้กับคนทั่วไปได้มากขึ้น
มัน
ใครๆก็ทำได้ เวลาเราจะถ่ายเป็นไฟล์ Log เราก็แค่กดที่ตรงขวามือตรงคำว่า Log ตรงนี้ เวลาถ่ายก็ไม่ต้องตกใจไปที่มันเป็นไฟล์สีเทาๆซีดๆแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำการ color grading กัน ซึ่งใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็คงคิดว่าโห ยากแน่เลย color grading อะไรไม่รู้จัก จริงๆ เราสามารถทำ color grading บนมือถือได้เลยนะ โดยการเข้าไปที่ gallery วิดีโอที่เราต้องการจะเกรดสีปัดขึ้นข้างบน
เลือกวิดีโอ
เราก็จะเจอคำว่า color correct ตรงนี้ เขาก็จะแปลงค่าสีที่เป็นสีเทาๆ ให้กลายเป็นสีปกติ หรือใครอยากจะเอาไป color grading สีให้มันดูมี mood มากยิ่งขึ้นก็สามารถทำได้เช่นกัน เวลาเราเอาวิดีโอมารวมกันกับฟุตที่ถ่ายจากกล้องใหญ่เนี่ยมันก็จะไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่ามันเป็น mood เดียวกันนั่นเอง คือใครที่อยากลองถ่ายวิดีโอให้เป็น cinematic อ่ะก็อาจจะเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการใช้กล้องมือถือที่มีไฟล์ Log เนี่ยแหละ อีกหนึ่งอย่างที่สะดวกมากๆเลยก็คือเราสามารถคุยกับ AI Gemini ที่จอนอกได้แล้วทำให้เราไม่ต้องคอยเปิดจอออกมาเพื่อคุยกับเขา เราว่าบางทีการออกจาก safe zone มาลองอะไรใหม่ๆ มันก็เปิดโลกมากเลยนะ
ไฟล์วิดีโอ 10 บิต หมายถึง
ไม่ชอบไปเลยก็คงจะเกลียดไปเลย การได้มาใช้มือถือจอพับก็เหมือนกัน เรียกว่าฉีกทุกกฎการใช้ชีวิตที่เคยตั้งไว้เลย เอาจริงๆเราแอบสนุกไปกับการพับไปพับมาเหมือนกันนะ คือด้วยความที่มันเล็กพกพาง่ายใส่กระเป๋ากางเกงได้ อีกอย่างคือติดใจจอเล็กน่ารักที่มันสามารถ custom ความเป็นตัวเองได้เนี่ยแหละ ตอนนี้เราคงเหมือนปลาที่ได้ออกจากตู้แล้ว แค่การเปลี่ยนจากใส่เสื้อผ้าสีดำมาใส่เสื้อผ้าสีๆในการถ่ายวิดีโอตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นการออกจากกรอบของเราแล้วอะได้เจออะไรใหม่ๆ ไม่ต้องทำอะไรซ้ำเดิมจริงๆนอกกรอบมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ
จริง